ข้อสอบแข่งขันป .4 4 สมการ 5 ตัวแปรทำอย่างไร มาดูกันนะครับ โอ้โห ข้อนี้นะครับ เราต้องใช้วิธี เขาเรียกว่าอะไร เราจะหา A B C ทีละตัวทีละตัวก็ได้นะครับ ค่อยๆ เอาสมการที่ 1 สมการที่ 2 สมการที่ 3 มาลบอะไรกันนะครับ แต่ สิ่งที่เราต้องการนะครับคือความเร็วนะครับ นี่เป้าหมายของเราอยู่นี่ d บวก b แล้วก็ลบ e ใช่ไหม สมการไหนมี b กับ d บวกกัน มี 2 อัน bd bd นะครับ แล้วทำไงให้ลบ e ล่ะ อ๋อ เนี่ยเห็นไหม สังเกตสมการที่ 2 เนี่ย อันนี้สมการที่ 3 เนี่ย ถ้าเราจับมาลบกันปุ๊บ ใครหายนะ c ลบกับ c 0 ไป อ้าว ด้านซ้ายเหลืออะไรครับ b บวก d แล้วมาลบกับใคร ลบ e ได้แล้วครับ b บวก d แล้วลบ e ฝั่งขวาลบฝั่งขวา 240 ลบกับ 129 อันนี้ยืมมาเป็น 10 อันนี้เหลือ 3 นะครับ 10 ลบ 9 เหลือ 1 นะครับ 3 ลบกับ 2 เหลือ 1 นะครับ อันนี้ก็เหลือ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ตอบ 111 นั่นเอง โอเค